ขอโทษก่อน
ขอโทษใคร
ขอโทษพ่อขอโทษพ่อ
ฉันไม่ได้ทำเพราะเธอเป็นเน็ต
เดี๋ยวสักหน่อยนะคะ ขอโทษก่อน
ขอโทษใคร
ขอโทษพ่อ
ฉันไม่ได้ทำให้พ่อเธอที่
เหยียบใส่
เหยียบไปเลย
เหยียบตีน
ฉันไม่ได้ทำเพราะเธอเป็นเน็ต
No.
เจ็บกงพอเองฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอ ระวังนะดีลังนะล้างตีนก่อนนะ
แม่
ไปล้างตีนก่อน
แม่จัด
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำเพราะเธอ
ทำเดียวมันเห็นดูนี่
ฉันทำอะไร
เรียบตีนเขาขอโทษก่อน
ไม่ก็โทษมีอะไรไหม
เขาไม่รักเดี๋ยวทีหลังเขาไม่รักเดี๋ยวทีหลัง
ตามใจเชื่อ ฉันไปเที่ยวฉันไม่พาตัวเดียว
เอ้ย คุณไม่กันเนาะคุณไม่กันพอตรง
ไม่พา ไปอยู่ตาไปกันตรงคุณ
คุณไม่กันเนาะ ไปล้างตีนนะไป
ฉันไม่ได้ทำเพราะเธอ
ทำเดียวมันเห็นดูนี่
ฉันทำอะไร
เรียบตีนเขาขอโทษก่อน
ไม่ก็โทษมีอะไรไหม
เขาไม่รักเดี๋ยวทีหลัง เรียบตีนเขาขอโทษก่อน
ไม่ก็โทษมีอะไรไหม
เขาไม่รักเดี๋ยวทีหลัง